พี่ป๊อปปี้อัปเดตผลงานหน่อยจ้าตอนนี้มีอะไรให้ได้ติดตามชมกันบ้างจ้า
ครับก็จะเป็นซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับ ถึงแม้จะจบไปแล้วก็ยังดูวนได้นะครับ
อืม
ที่ Mandee Work Channel ใน YouTube นะครับ
ครับ
แล้วก็ผลงานซีรีส์ในความลับซึ่ง
character เรื่องนี้เราเล่นเป็นอะไรยังไงครับ
เรื่องนี้ฮะต้องบอกก่อนว่าจิมมี่ทอมมี่นี่จะเป็นคู่หลักนะฮะรองลงมาเป็นเลโอไตนะครับ และถัดมาฮะก็จะเป็นคู่ของผมนั่นเองก็เป็นผมกับพี่เอมครับก็จะได้สร้างเสียงหัวเราะด้วย
ครับ
แล้วก็มี moment ต่างๆ คือผมก็พูดตรงว่ามันก็เป็นซีรีส์แนววายที่เราเล่นแบบมีคู่เรื่องแรกก็ไม่รู้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนอีกเหมือนกัน
อืม
แต่รับประกันฮะป๊อปปี้อยู่เรื่องไหนเรื่องนั้นตลกแน่นอนครับ
อืมคาดหวังอะไรไหมคู่วายหลายคู่แบบว่าเออเขาเกิดเจอจรัสไปหลายต่อหลายคู่คู่เราสักสักทีหนังพี่ป๊อปปี้
ถ้าเอาตามตรงเลยผมคาดหวังไหม เราไม่อยากคาดหวังดีกว่าผมว่าใช้คำว่าไม่อยากคาดหวัง เพราะว่าผมจะไม่มีความสุขถ้าผมคาดหวังกับมันมาก ผมจะดำเนินไปด้วยความสุขของผมนี่แหละ
อืม
เราจะมอบเสียงหัวเราะใน
อืม
character เหล่านั้น แล้วคุณผู้ชมก็จะได้รับความสุขที่ผมมอบให้ ดังนั้นอ่ะถามว่าคาดหวังอย่างเดียวคือ
อืม
คาดหวังให้คุณผู้ชมดูแล้วมีความสุขแค่นั้นก็พอใจแล้วครับ
อืมอ่ะถ้าให้พูดถึงคู่คู่จิ้นสายวายหนึ่งคู่อ่ะพูดถึงคู่ของใครเอ่ย
โอ้โห
จะใครล่ะ
จะใครไปได้ครับ นอกจากคุณซีกับน้องนุนิว
เออยังไงคู่นี้
ผมพูดตรง ผมทำการบ้านกับคู่นี้เยอะมากนะครับ แล้วก็ศึกษาเรื่องของ character ของเขาทั้งคู่ ผมตามดูเขาทุกตอน และนี่เป็นซีรีส์เรื่องเดียวที่ผมดูจบ ซีรีส์วายนะฮะใช้คำว่าซีรีส์วายที่ผมดูจบแบบดูทุกตอนไม่กออะแค่นี้นะครับ
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาไม่ใช่ผมไปดูผมดูเพื่อการศึกษาต่างๆ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าคู่นี้ทำไมมีความแบบ ดูจริงอะดูจริงๆมากๆอะจากการทำงานจากการอยู่เบื้องหลังแล้วผมอยู่เบื้องหลังเยอะมาก
เนาะ
แล้วรู้สึกว่า โอ้ มันมีหลาย moment ที่ พวกคุณอาจจะไม่ได้เห็นอะไรเงี้ยแต่ผมแบบ
เออ
เหมือนเป็นภาพที่คอย cap มาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า มันน่ารักเกินคำบรรยายดังนั้นคู่นี้เป็นคู่ที่ถือว่าอยู่ในใจผมมากๆคู่หนึ่ง
เออ อืมก็คือแบบเป็นคู่จิ้นที่แบบ
ใช่ แบบ เป็นคู่จิ้นที่ชอบ
เนาะที่สุดที่ชอบ
อ่าในดวงใจอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้มีแค่คู่เดียว
อืม
มีอีกหลายๆคู่ทั้งซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อและซีรีส์อีกหลายๆเรื่องผมรู้สึกว่ายังไงเราทำงานพิธีกรอ่ะผมต้องศึกษาหลายๆเรื่องอยู่แล้ว
อืม
และผมก็คิดคิดว่าวันนั้นเราจะต้องมีเรื่องราว อะไรก็แล้วแต่ของพวกเขาในทางที่น่ารักน่าเอ็นดูและความจิ้นความฟินมามอบให้กับแฟนๆให้ได้ครับ